สัพพัง
สัพพัง
อปาราทัง
อปาราทัง
ขมัทเม
ขมัทเม
เทเตอุกาสะ
เตเตอุกาสะ
วาลตะเยนะ
ชวาลตะเยนะ
กะตัง
กะตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปาราทัง
อปาราทัง
ขมัทเม
ขมัทเม
เทเตอุกาสะ
กา
ขวาลตะเย
วาลตะเย
นะ ฟันเข้าตา นับแต่บัดนี้
นับแต่บัดนี้
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
โปรดเมตตา
โปรดเมตตา
ชื่อนามสกุลตัวเองณกายสังขาร
ณกายสังขาร
ณบัดนี้
ณบัดนี้
ดวงจิต
ดวงจิต
ดวงเดิม
ดวงเดิม
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ได้มีชีวิตใหม่
ได้มีชีวิตใหม่
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความร่ำรวย
มีความร่ำรวย
มั่งมีสีสุข
มั่งมีสีสุข
คิดสิ่งใด
คิดสิ่งใด
ขอให้สมความปรารถนา
ขอให้สมความปรารถนา
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
จงมีความเจริญ ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรม
ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรม
ได้เข้าสู่มรรคผลนิพพาน
ได้เข้าสู่มรรคผลนิพพาน
ในภพนี้
ในภพนี้
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
สัญญาใดๆ
สัญญาใดๆ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้เคย
ได้เคย
มีดวงดวงจิต
มีดวงจิต
ดวงใดดวงหนึ่ง
ดวงใดดวงหนึ่ง
คนใดบุคคลหนึ่ง
บุคคลใดบุคคลหนึ่ง
จำได้ก็ดี
จำได้ก็ด
จำไม่ได้ก็ดี
ี จำไม่ได้ก็ดี
ขอให้
ขอให้
คำมั่นสัญญา
คำมั่นสัญญา
สาบาน ที่เคย
ที่เคย
ติดพันกันมา
ติดพันกันมา
ต่อเนื่องกันมา
ต่อเนื่องกันมา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
นับสิบปี
นับสิบปี
นับร้อยปี
นับร้อยปี
ทุกภพทุกชาติ
ทุกภพทุกชาติ
ขอให้ขาดออกจากกัน
ขอให้ขาดออกจากกัน
ณบัดนี้
ณบัดนี้
อย่าได้จองเวร
อย่าได้จองเวร
อย่าได้จองกรรม
อย่าได้จองกรรม
และอย่าได้ต่อกรรม ซึ่งกันและกันเลย หากข้าพเจ้า ได้เคยมีส่วน
ได้เคยมีส่วน
เกี่ยวข้อง
เกี่ยวข้อง
กับทำแท้ง มีส่วน
ทำแท้งมีส่วน
เกี่ยวข้อง
เกี่ยวข้อง
ทำกับบิดามารดา
ทำกับบิดามารดา
ในเรื่องการทำแท้ง
ในเรื่องการทำแท้ง
ในเรื่องคำพูดวาจา
เป็นเรื่องคำพูดวาจา
กับบิดามารดา
กับบิดามารดา
ตั้งใจก็ดี
ตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
ทำโดยเจตนาก็ดี
ทำโดยเจตนาก็ด
ขอีให้ดวงวิญญาณ
ขอให้ดวงวิญญาณ
เด็กทั้งหลาย
เด็กทั้งหลาย
และบิดา
และบิดา
มารดา
มารดา
ทั้งที่มีชีวิตอยู่
ทั้งที่มีชีวิตอยู่
และไม่มีชีวิตอยู่
และไม่มีชีวิตอยู่
ไม่อาฆาต
ไม่อาฆาต
พยาบาท
พยาบาท
จองเวรจองกรรม
จองเวรจองกรรม
กับข้าพเจ้า
กับข้าพเจ้า
ตระกูล
ตระกูล
ลูกหลานเหลนโหลน
ลูกหลานเหลนโหลน
เจ็ดชั่วโคตรนี้
เจ็ดชั่วโคตรนี้
ขอให้ไปผุด
ขอให้ไปผุด
ไปเกิด
ไปเกิด
และขอให้
และขอให้
จงมารับบุญ
จงมารับบุญ
อนุโมทนาบุญ
อนุโมทนาบุญ
ในการทำบุญ
ในการทำบุญ
สร้างพระพุทธรูป
สร้างพระพุทธรูป
มหาจักรพรรดิ
มหาจักรพรรดิ
สี่สิบเก้านิ้ว
สี่สิบเก้านิ้ว
สามองค์
สามองค์
องค์จำลอง
องค์จำลอง
สามองค์
สามองค์
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
ผ้าป่าสามัคคี
ผ้าป่าสามัคคี
สังฆทาน
สังฆทาน
แล้วอีกทั้งบริวาร
และอีกทั้งบริวาร
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ขอให้ทุกๆพระองค์
ขอให้ทุกๆพระองค์
ที่สิงสถิต
ที่สิงสถิต
อยู่ณที่แห่งนี้
อยู่ณที่แห่งนี้
ไม่ว่าจะเป็นแม่ย่าโอรส
ไม่ว่าจะเป็นแม่ย่าโอรส
แม่พันพิไล
แม่พันธุ์พิไล
จุกแดงจุกทอง
แม่แดงจุกทอง
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
ผีบ้านผีเรือน
ผีบ้านผีเรือน
บ้านเลขที่ตัวเอง หรือเป็นเด็ก ที่ตายโดยที่ข้าพเจ้าตั้งใจก็ดี
ข้าพเจ้าตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ด
ไม่ตั้งใจก็ดี
ี ขอมารับบุญ ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ด้วยเถิด
ด้วยเถิดสาธุ